โดดแน่นเลย
เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะ
แน่นแน่นคนแน่นตลอดเทศกาลจริงวันธรรมดาคนก็เรื่อยๆนี่ไปทางร้านพี่หยงไงพี่หยงอ่ะเรารู้จักใช่ไหม
จริง เขารู้เรื่องกันเอง
ญาติกันญาติกันแล้วนี่พี่หยง
อ๋อญาติกันอีกญาติกันอีกแล้วเอ๊ะ
นี่ของพี่หยงขายหมี่กรอบเนี่ย
หยงแล้วตีที่ไหนอะ
แม่อยู่ในร้าน
นี่เหมือนเป็นมีตำแหน่งนะ
นี่ ญาติกัน
อ๋อญาติกันหมดเลย
เจอมาเนี่ยญาติครึ่งตลาดเนี่ยไปแล้ว
ทองกีบม้าเป็นคาเฟ่ไหมคะนายก
เป็นคาเฟ่ครับ
สั่งเครื่องดื่มทาน
สั่งเครื่องดื่มได้อร่อยอร่อย
ลูกจ้าลูกอยากกินใช่ไหมอยากกินใช่ไหม
ตีมได้ สั่งเลยเอาอะไรเอาอะไร
แม่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไร
ถ้าถามนะคนแถวนี้จะเรียกว่าไปหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดสำหรับนะก็จะเรียกว่าอุทยานหลวงปู่ทวดซึ่งหาง่ายมากถ้าเกิดว่าใครอยากมาทานครัวชั้นเอกหลายคนจะถามว่าเราไปเที่ยวไหนต่อดีละแวกนี้ต้องมาที่นี่นะคือต้องมาเพราะว่าเราจะได้ทั้งไหว้พระ
เออรู้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำบุญนะคะมา ช้อปปิ้งของอร่อยมากมายเพลินมากวันเสาร์อาทิตย์มีตลาดต้นไม้มีนวดมีแบบโอ๊ยเยอะมากเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันแล้วก็
แต่อย่าเพลินมากจะลืมไปครัวชั้นเอกนะ
ถูกแล้วก็ไปกินข้าวครัวชั้นเอกหรือไปกินก่อนแล้วก็มาเดินเที่ยวซื้อของอะไรกลับบ้านก็ได้ที่เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยต้องแนะนำให้รู้จักบุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่งเป็นกำลังสำคัญของ
อยู่ตรงข้าม ใช่ ใช่
บ้านใหม่มหาราชเราเนี่ยแหละนะคะอ่ะสวัสดีค่ะนายกปุ๊ค่ะนายขวัญใจประชาชนแถวนี้แล้วก็รวมถึงป้าชันด้วยเรือ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ชุดเดินตลาดใช่ไหมเนี่ย
ปูนะ
จุดช้อปปิ้ง
ที่นี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและทำไมต้องเป็นหลวงปู่ทวดเรามาแล้วได้เจออะไรบ้าง
คือที่เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 2553 ประมาณนั้นคือเริ่มสร้างพระพุทธองค์ใหญ่ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลายปีไปจะเสร็จตลาดก็ตามมาตั้งแต่ปีประมาณ 56อ่ะก็เริ่มตลาดเล็กๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ส่วนตัวผมเองผมศรัทธาหลวงปู่ทวดแล้วก็มาได้ที่ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มาซื้อที่ ก็ไม่รู้อีโหน่ยเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้จักประชันเลยไม่รู้จักใครเลย
ค่ะ เออ
มาซื้อที่ตรงเนี้ยแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นแหล่งจากท้องนาเลยนะเมื่อก่อนเนี่ย
ตรงนี้เป็นนาหมดเลยเหรอคะ
นี่ผมเจอพี่เอกอ่ะพี่เอกบอกจำได้พี่ตรงนี้เขาเรียกว่า200 ไร่แล้วมีต้นตาลอยู่ตรงกลางพี่เอกบอกโอ้ยไอ้ต้นตาลเนี่ยมันเคยมานอนมาวิ่งดูตรงนี้มีตำนานอยู่ที่นี่
เก็บขวดเก็บอะไรตรงนี้
เก็บถั่วเก็บนี่ด้วยไหม
เก็บทัวร์
ก็เราทำนาตรงนี้
ตอนที่ผมเป็นนายกอบตนะผมก็มาตั้งเป็นคำขวัญของตำบล
ค่ะว่า
คือ
คำขวัญตำบลนี้คืออะไรบ้านเกิดสรพงษ์ชาตรี
อ๋อ
นั่น
ละมุด100 ปีบ้านใหม่แล้วก็พระใหญ่หลวงปู่ทวดเพราะตำบลนี้มีพี่เอกไงสรพงษ์คนรู้จักมีละมุด100
ค่ะ ค่ะใช่
ปีที่ขึ้นทะเบียน
อ่า
GI แล้วผมมาทำไอศครีม
เออละมุดเป็นไอศครีมนะ
ที่ไปคว้ารางวัล
ดังมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อร่อย
ใช่
แล้วก็มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นั่นก็
อร่อย
ค่ะ
คือคำขวัญของตำบลนี้ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของบ้านเราใช้คำว่าอย่างนี้อะไรประมาณนี้เอ๊ะเอาตังค์มาชั้นไปใส่ด้วยอะไรดี
ค่ะ
เพราะได้มีครัวชั้นเอก
เดี๋ยวเขาจะได้เป็นตำนาน เราพาไปเดินดูได้ไหมคะว่า
เดินดูได้เลยครับขนมปังสังขยาใบเตยอันนี้อร่อยขายดีนะอร่อยมากเนี่ยทำใหม่ๆเห็นเลยอะไรเงี้ยนะ ใหม่คนเห็นทองม้วนสดนี่นี่บอกขายดีมาก
ทองม้วนสด ก็เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือแล้ว
ขายดีหน่อยขายดีนี่
ป้าบอกร้านนี้ก็ญาติร้านนั้นก็ญาติร้าน
ญาติร้านนั้นก็ญาติร้านนั้นก็ญาติ
พบปะญาติมิตรพบปะญาติมิตรเปิดทุกวันไหมคะนายก
ทุกวันครับเปิดทุกวันเช้าถึงเย็น7 โมงเขาก็มาเปิดกันแล้ว
ก็คือ 7 โมงเช้ามาได้เลย
ถึง5 โมงเย็น
ถึง5 โมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
เปิดทุกวันแล้วก็นี่ลูกชิ้นจานนี้อร่อยเอาดีนี่
ลูกชิ้น
จานนี้อยู่หมู่หนึ่งไอโอ๊กไอเกดเนี่ยนี่อยู่หนึ่งบ้านใหม่นี่อร่อย
นี่
นี่รู้จักพบญาติ
ป้าคือเจอญาติเจอ
ลูกหลาน
เพื่อนบ้าน
ประชันอยู่หมู่สองอันนี้อยู่หมู่หนึ่ง
อ๋อเราอยู่หมู่สองเขาอยู่หมู่หนึ่ง
นี่หมู่สองนี่อยู่หมู่หนึ่ง
แต่วันนี้เราว่างวันธรรมดาแต่จริงๆถ้าเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะ
โหแน่นเลย แน่นคนแน่นตลอดเทศกาลจริงวันธรรมดาคนก็เรื่อยๆนี่ประชันร้านพี่หยงไงพี่หยงอ่ะเรารู้จักใช่ไหม
จริง เขารู้เรื่องกันเอง
ญาติกันญาติ
อ๋อญาติกันอีกญาติกันอีกแล้วเอ๊ะ
เนี่ยพี่หยง นี่ของพี่หยงขายหมี่กรอบเนี่ย
ตันหยงมีกรอบโบราณนี่ไงเขาพูดเขาเขียนไว้
อยู่ตีนสะพานวัดธรรมรส
แล้วตีที่ไหนอะ
แม่อยู่ในร้าน
นี่เหมือน เป็นมีตำแหน่งนะ
นี่ ญาติกัน
อ๋อญาติกันหมดเลย
เจอมาเนี่ยญาติครึ่งตลาดเนี่ยไปแล้ว คือผมจะเน้นที่ว่าให้คนที่แถวนี้มีที่ทำกิน
นี่ ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นคอนเซปต์หลักเลยก็คือ
คอนเซ็ปต์เลยให้คนอยู่ใกล้ๆมีที่ทำมาหากิน
ก่อนหน้านี้นะยังไม่ค่อยรู้จักกับนายกใช่ไหมคะแต่จะได้ยินคุณป้าเนี่ยพูดตลอดว่านายกปุ๊เก่งมากเก่งมากทำให้แถวนี้โอ้โหเจริญขึ้นเยอะเลยก็อยู่กันแบบชาวบ้านมากตอนนี้ก็คือความชาวบ้านของเราได้รับการถ่ายทอดชื่นชมออกไปให้คนข้างนอกเขาได้มาชื่นชมด้วยแล้ว
ไม่รู้
อืม
นายกเป็นไงมาไงไม่ใช่คนที่นี่ด้วย
ผมเนี่ยไม่ใช่คนที่ตำบลนี้ไม่ใช่คนหมู่บ้านนี้ไม่ใช่คนอยุธยาเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วลูกหลวงพ่อโสธรบ้านนอก 100% ขับรถผ่านแล้วเห็นเขาขายที่แค่นั้นก็ซื้อเลยมีแค่นี้เลยมาเนี่ย
อืมขนาดตรงนี้ อ้าว คนละทาง จ้ะ แต่ซื้อเพื่อทำอะไรตอนแรก
ทำนี่แหละจะทำพระองค์ใหญ่จะ
อ๋อจะ
อ๋อเหรอเออ
สร้างวัด ไม่เคยรู้จักใครแม้แต่คนเดียวไม่มีทุกวันนี้ก็ยังไม่มีญาติก็ทำมาจนเป็นทุกวันเนี้ย
ต้องมา กี่ปีคะจากวันที่ซื้อ
โอ้ 10 กว่าปีนะ 15-16 ปีแล้ว
10 กว่าปี ปลาตะเพียนต้มเค็ม
นี่แบบโบราณเลยนี่ปลาทูด้วยนี่
ดูลักษณะแม่หนูเพลิดเพลินมากอุ้ยดูดีดูดีดูดี
น่ากินมาก น่ากิน
เดี๋ยวเราซื้อเดี๋ยวเราซื้อ
ดูดีนะ
ดูเดินดูไปก่อนทั่ว
มานี่ นี่ยายลีดนี่ยายลีดยายลีดในบริษ เจอว่า
รีดอ่ะเลย
คิดถึงจังเลย
พบปะประชาชน
ไม่เจอนานเลยสบายดีอยู่บ้าน
กว้างขวางในเขาเป็นญาติผู้ใหญ่เลย
มีปลามีอะไร เหรอโบราณ
นี่ก็ไม่รู้เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ากว้างขวางขนาดนี้
จ้ะ
มีปลาฉลาดปลาอะไรเนี่ยหากินยากนะ
ปลาฉลาดปลาขยง
อยู่ปลาฉลาดนี่อันนี้หายากนะ ทำเป็นปลาหวานนะอร่อยแล้วหอมมากอันนี้หากินยากไม่มี
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่ดูผักกระจับนี่ก็มีบัว
กระจับนี่เราไม่เห็นนานมากแล้วนะ
กระจับอย่างเงี้ยเรียกเขาควาย
เลยอ่ะ ใช่ค่ะเขาควาย
เรียกเขาควายเนี่ยที่เนี่ยที่หนองเจ็ดเส้นฝั่งเนี้ยเมื่อก่อนเป็นที่ปลูกกระจับ
โอ้ย10 บาทโถถัง
ดอกสโหน
วิดอกสโหนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดอยุธยา
ดอกสโหน
10 บาทนี่ดอกแคร10 บาท
นะ นี่ 10 บาทโอ้
ไหลบัว
ใส่บัวนา
20บาท
ด้วยนะเออ
เฮ้ยเอาไปกินกับไอ้
นี่
แม่อยากได้แม่สนใจ
น้ำพริก มะขาม
ช้อปปิ้งก่อนนะ
ผักพื้นบ้าน
ซื้อผักเยอะมากหยิบทุกอย่าง100 บาท ลิ้นฟ้าเพกา จิ้มน้ำพริกกินไม่เคยกินเหมือนกันค่ะเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยพบปะญาติมิตรอีก again and again
นี่พบปะญาติมิตรนี่อันนี้อยู่หลังบ้านเลยเนี่ย
ป้าชันนี่เขาเป็นคนดังของมหาราชเลยไหมฮะ
จ้ะ
หรอคะทำไมเขาถึงดังคะ
ทำกับข้าวเก่งมั้ย
อ๋อแล้วก็สวยด้วยใช่ไหม
ก็ใช่ ผักก็จะอร่อย
ลูกไหนแม่ลูกไหน
ลูกไหน ลูกไหนล่ะ
นี่อยู่ตรงนี้ ย้ายไปแล้วก็มีอยู่ตรงร้านนู้นวันนี้ทำ
อันนี้มันรสชาติเป็นไงลูกไม่เคยกิน
ไหน
อร่อยอร่อยได้
ไหนก็ได้ในงานลูกไหน นี่ปลาเห็ดพวง
เปลี่ยนโบราณเลยปะ
เนี่ยโบราณเนี่ยสมัยก่อนร้อยตอกหิ้ว
นี่
เลย
เลยไปแก้มเหล้า
เหรอ
ใช่
เดินเล่นในตลาดเพลิดเพลินเดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่ทวดกันซึ่งคือแถวนี้เนี่ยก็ต้องมาขับรถผ่านก็เห็นเลยนะ
เห็นเลยครับ
มีต้นแบบหรือว่ายังไงอะไรไหมคะที่มาสร้างองค์หลวงปู่ทวด
ก็จริงๆต้นแบบเนี่ยก็เป็นพระเก่าของวัดช้างให้ตั้งแต่ปี 2506 แล้วก็ขยายรูปแบบขึ้นมาเป็นองค์ใหญ่มีความสูงนะ51 เมตรจากที่เรายืนเนี่ยหูซ้ายถึงหูขวาเนี่ย8
โอ้
เมตรใหญ่มาก
อ๋อใหญ่มาก
จากที่เรายืนไปถึงองค์พระเนี่ยประมาณ250 เมตร
ค่ะ
ก็มีระยะในการดูซึ่งจะทำให้พระนี่มีสัดส่วนที่สวยงาม
ค่ะ แล้วตอนกลางคืนก็แบบว่าเปิดไฟขลังมากขลังแบบ
เป็นเปิดไฟสีทองอลามมากมาที่เนี่ยเดินตลาดแล้วไม่มีอะไรมากมาไหว้พระด้วยความสบายใจแค่นั้นมีความสุขช้อปปิ้งพอนะ
ใช่ ใช่แล้วเนี่ยอากาศดีลมโกกตลอดเลย
ลมตึงเลย
ทองกีบม้าเป็นคาเฟ่ไหมคะนายก
เป็นคาเฟ่ครับเป็นร้านกาแฟ
ค่ะ
นะเป็นที่นั่งพักนั่งรออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ที่นี่ได้หมดเลย
ค่ะ สั่งเครื่องดื่มทาน
สั่งเครื่องดื่มได้อร่อยอร่อย
อากาศดีลูกจ้าลูกอยากกินใช่ไหมอยากกินใช่ไหม
ใช่
ตีมได้ สั่งเลยเอาอะไรเอาอะไร
เราอยู่ในคาเฟ่ที่ชื่ออะไรนะคะนายก
ทองกีบม้า
ทองกีบม้าซึ่งก็คือมาจาก
เท้าทองกีบม้าชื่อจริงๆก็คือมารีกีมาต้นกำเนิดของขนมไทยทองหยิบทองหยอดฝอยทองและอีกหลายอย่างท้าวทองกีบม้าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดูเรื่องของอะไรเขาเรียกว่าวิเศษคือห้องเครื่องต้นเครื่องอะไรในวังอ่ะในสมัยอยุธยามีคุณูปการมากต่อขนมไทยผมเพิ่งไปโปรตุเกสมาผมไปเจอฝอยทองที่โปรตุเกส
อ๋อก็มีเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนขนมไทยไม่ใส่ไข่
เหมือนเป๊ะ ผมไปเห็นปุ๊บนะผมเชื่อเลยว่า 100%
ก็เลยเอาชื่อมาตั้งเป็นชื่อร้านที่นี่เพราะว่าเป็นร้านที่ขายขนมด้วยขาย
ใช่ ร้านคาเฟ่แห่งนี้ ขายขนมบ้างแล้วก็ขายกาแฟอะไรเงี้ยเป็นอนุสรณ์ไว้ชื่อแปลกดีชื่อแปลกดี
เครื่องดื่ม นะคะ แล้วก็วิวสวยมาก
เห็นวิวสวยสวย
ก็จะเจอหลวงปู่ทวดตรงนี้บึงน้ำอ๋อขุดขึ้นมาเลย
อันนี้ขุด
กำลังดูปลากันอยู่ค่ะป้าโอ้โหปลาตะเพียนตัวใหญ่ปลาช่อนปลา
ตะเพียนทั้งนั้นเลยนี่
โอ้ไอ้นั่นปลาสวาย
สวายแเห็นไหม
เอาสวาย
อยากให้ลองมานะเขาก็จะมีมุมแบบให้อาหารเอาอาหารมาให้ก็ได้หรือจะเดินเข้าไปไหว้หลวงปู่ทวดก็ได
เนี่ยนี่ ตะเพียน้
เสร็จแล้วไปกินครัวชั้นเอกต่อก็ได้เปิดถึง 2 ทุ่ม
นี่ได้ที่ปล่อยปลาอีกที่หนึ่งละ
ใช่สามารถเอาปลามาปล่อยได้เลยใช่ไหมคะนายกคะ
เออ ได้ได้
เอาปลามาปล่อยได้เพราะว่าเป็นเขตอภัยทานนี่ก็คือเป็นปลาหน้าเขียงทั้งนั้นเลยนะนี้
ใช่
มีปลาจระเม็ดน้ำจืดแล้วก็สวายเนี่ยพวกนี้หน้าเขียงหมด
ก็คือไปซื้อมาที่นี่ทุกคนเรียกว่าหลวงปู่ทวดแต่จริงเราชื่ออะไรนะคะนายก
ซื้อมาแล้วก็เททั้งรถเลย พุทธอุทยานมหาราช
ค่ะ
พุทธอุทยานมหาราช
ชื่อยาวแต่เรียกหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เห็น
อ่า องค์ใหญ่
อยุธยา
ง่ายมาก
จริงๆองค์ใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ริมถนน
สายเอซี
สายเอเชียเลยนะแล้วก็พอมาที่นี่เสร็จก็ยูเทิร์นแล้วก็ไปครัวชั้นเอกได้เลยวันนี้ขอบคุณนายกมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีประชันสวัสดีครับผมต้องขอบคุณประชันด้วยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ มีแต่ญาติเต็มตลาดไปหมดเลย
เดินมาญาติประชันครึ่งตลาด
อ่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story ค่ะ
Mom and Me Story ขอบคุณนายกนะคะแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณ
อย่าลืมมา
ครับสวัสดี
ค่ะ
เที่ยวนะมหาราชอยุธยา
ครับสวัสดี